ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Talk About Movie ช่องนี้มีหนังน่าสะสมให้นักสะสมทุกท่านที่กดเข้ามาชมรายการและยังเป็นอีกทางเลือกที่จะให้ทุกท่าน ได้หาหนังดีๆมาไว้ในคอลเลกชันในคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านย้อนไปในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หรือ พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม กับภาพยนตร์ไทยวัยรุ่นในตำนาน ที่ถูกกล่าวถึงจากอดีตจนถึงปัจจุบันว่าเป็นภาพยนตร์วัยรุ่นที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับวัยรุ่นยุค แปดสิบ เข้า เก้าสิบ และภาพยนตร์เรื่องนี้ยังเป็นภาพยนตร์แนววาไรตี้วัยรุ่นในยุคนั้นที่มีครบอรรถรสให้เราได้รับชม จากต้นเรื่องยันจบเรื่อง และจัดว่าเป็นภาพยนตร์แนวฟีลกู๊ด และน่าหยิบมาเปิดดูซ้ำหลายๆรอบ ภาพยนตร์ที่ผมจะมาแนะนำในคลิปนี้ก็คือภาพยนตร์ภาคต่อเรื่องฉลุยโครงการสอง ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม หรือปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังรวบรวมจักรวาล ของหนังซึมน้อยหน่อยก็ล่อนมากหน่อย ปลื้ม ฉลุยมารวมไว้ในภาพยนตร์เรื่องนี้ ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของป๋องมนัสและโต้งสมชาย หลังจากที่พวกเขาได้ตามหาฝันจากฉลุยภาคแรก และการผจญภัยจีบสาวจากซึมน้อยหน่อยก็ล่อนมากหน่อยและปลื้ม ในภาคนี้พวกเขาเติบโตแยกย้ายกันไปมีครอบครัว ป๋องมนัสได้ทำงานในบริษัท เป็นถึงผู้จัดการ ส่วนโต้งสมชายได้เป็นนักเขียนมีชื่อเสียงโด่งดัง แต่แล้ววันหนึ่ง ป๋องมนัส กลับลืมความทรงจำหลายๆอย่างในอดีต และทำให้รูปร่างของป๋องมนัสจากที่ป๋องมนัสเป็นคนหน้าตาดี ในภาคนี้กลับกลายเป็นคนที่อ้วนฉุ เพราะการทำงานทำให้ป๋องมนัสสมองเบลอ กินจุ และไม่มีเวลาดูแลตัวเอง จนทำให้เขาป่วยเป็นโรคจำอะไรไม่ได้ จึงเป็นหน้าที่ของโต้งสมชายที่จะต้องรวบรวมสมัครพรรคพวก เพื่อนร่วมอุดมการณ์ที่มีแรงบันดาลใจแก่กล้าในสมัยเรียนหนังสือ สมัยเริ่มหางานทำกัน มาช่วยผลักดัน ให้ป๋องมนัส กลับมาจำเรื่องราววันๆเรื่องราวในอดีตและจำเพื่อนฝูงให้ได้ ระหว่างการเดินทางนั้น พวกเขาพบกับอุปสรรคมากมาย และพวกเขาต้องพาป๋องมนัสไปตามที่ต่างๆ ที่ป๋องมนัสเคยใช้ชีวิตกับโต้งสมชายและเพื่อนฝูง เรื่องราวสนุกสนานครื้นเครง เรื่องราวการตามหาความทรงจำ จะเป็นยังไงต่อไป อย่าลืมหาภาพยนตร์เรื่องนี้มาชมกันครับ สิ่งที่น่าสนใจของภาพยนตร์เรื่องฉลุยโครงการสองก็คือการรวบรวมจักรวาลของหนังฟีลกู๊ดบริษัทไทยเอนเตอร์เทนเมนต์ มารวมกันและเป็นบทสรุปในภาพยนตร์เรื่องนี้ และภาพยนตร์เรื่องนี้ยังทำให้ผมรู้จักกับการปอกทุเรียนแบบใหม่ เราจะได้พบกับรายการท้าพิสูจน์ที่ดังมากในยุคนั้น และสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือการถ่ายทำของภาพยนตร์เรื่องนี้ เมื่อเราหยิบมาดูมันยังมีความร่วมสมัยจนถึงปัจจุบัน และยังดูไม่เอาครับ พร้อมกับเพลงประกอบเพราะๆที่ขับร้องโดยคุณเอ็มสุรศักดิ์วงษ์ไทย นักแสดงนำของภาพยนตร์เรื่องนี้ ภาพยนตร์เรื่องฉลุยโครงการ สอง ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม หรือปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นำแสดงโดย เอ็มสุรศักดิ์วงษ์ไทย เกียรติกิจเจริญหรือซูโม่กิ๊ก นัทมีเลียเบเนตตี้ และธงชัยประสงค์สันติ ล้อต๊อก กำกับการแสดงโดยอังเคิล อดิเรกวัตลีลา ขอขอบคุณสำหรับท่านที่กดเข้ามาชมรายการ คลิปหน้าจะเป็นภาพยนตร์เรื่องอะไร โปรดติดตามรายการ ดูหนังฟังเพลงแล้ว อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วย ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใส ชนใดไม่มีดนตรีการ ในสันดานเป็นคนชอบกลยิ่งนัก หลีกหนีความวุ่นวาย แล้วมาเปิด Talk About Movie ชม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ